ซึ่งกลยุทธ์พวกนี้สังเกตว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยผมไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียว การทำตลาดการขายของออนไลน์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นน่านน้ำ Red Ocean ก็คือน่านน้ำแดงเดือดการแข่งขันสูงนะครับถึงแม้ว่าผู้บริโภคสูงรอซื้อของเราก็จริงแต่ว่าการแข่งขันสูงตามผู้ขายเยอะมากพวกของ mass mass น่ะพวกปัจจัย4นะครับพวกของธรรมดาเบเบที่แบบว่าใครๆก็ขายได้อย่างเช่นตอนนี้อะไรพวกอาหารเสริมโอ้โหการแข่งขันดุเดือดไหมสูงไหมอันนี้เราเรียกว่า Red Ocean คนออกมาขายเยอะโดยเฉพาะแบบว่าลูกทีมแม่ทีมทั้งหลายที่แบบขายของสินค้าที่แบบที่ใครๆก็ขายได้อะ อันเนี้ยเรียกว่า Red Ocean นะครับ ส่วน Blue Ocean น่านน้ำสีครามนะก็คือคนซื้อน้อยแต่คนขายก็น้อยนะครับฝั่งสีฟ้านะก็คือเป็นสินค้าที่แบบเป็นเราเรียกว่า niche market ก็เป็นสินค้าเฉพาะเจาะจงขึ้นมานิดนึงนะซึ่งคู่แข่งคนขายจะน้อยลงนะครับแต่ก็ตลาดก็จะเล็กลงเช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องไปแข่งขันกับใครตลาดตรงนี้มันอาจจะเล็กลงนะครับแต่มันก็ขายสบายๆตอนนี้ให้พวกเราประเมินดูว่าตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในน่านน้ำไหน Red Ocean หรือ Blue Ocean อ่ะโอเคเรารู้แล้วว่ามันมี Red Ocean มี Blue Ocean นะครับมันคือน่านน้ำในการที่เราจะจับปลาลูกค้าเปรียบเสมือนปลา ผมจะบอกว่าไม่ว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่จะใช้มือเปล่าใช้อวนใช้แหใช้เรือมาลากสิ่งสำคัญกว่าปลาก็คือน้ำนะครับเพราะถ้าเกิดน้ำเน่าเนี่ยปลาก็ตายหมดนึกออกไหม ถ้าน้ำเน่าปลาตายหมดเราก็ไม่สามารถก่อเกิดรายได้ได้เลยไม่สามารถเอาปลามาขายได้ถูกปะ สิ่งที่สำคัญกว่าการที่จะได้ปลามาคือเราต้องรักษาน้ำให้สะอาดน้ำเปรียบเสมือน value content ถ้าเราทำ value content content ที่มีประโยชน์กับผู้คนไม่ว่าจะออกไปในรูปแบบของโพสต์บทความรูปภาพวิดีโอหรือ Facebook Live นะครับสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่า content นะครับไม่ว่าเราจะทำออกไปในรูปแบบใดก็แล้วแต่ถ้ามันแก้ปัญหาให้กับผู้คนมันคือ value content มันจะดึงดูดปลาที่ต้องการสิ่งเหล่านั้นมาหาเราเองนะครับปลาก็จะมาหาเราเองอันนี้เป็นกลยุทธ์ส่วนตัวของผมผมเรียกมันว่า my ocean นะผมจะไม่ไปแข่งขันใน red ocean แบบดุเดือดผมจะไม่ไปแข่งขันใน blue ocean แต่ผมจะสร้างบ่อปลาผมเองผมจะสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันเป็น my ocean ของผมเองนะครับหรือถ้าเกิดบอกให้พวกเราเข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนกับตู้ ATM ของเราอะที่เราจะกดเงินเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องแข่งขันกับใครซึ่งกลยุทธ์พวกนี้สังเกตว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยผมไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียว ติดตามความรู้แบบเข้าใจง่ายๆจากผมได้ที่ Facebook พี่ศักดิ์ ICT และช่อง YouTube พี่ศักดิ์ ICT พิเศษโดยเฉพาะช่อง YouTube นะครับสามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งรอไว้ได้เลยเพราะจะมีความรู้พิเศษแบบพรีเมียมไว้ให้พวกเรานะครับและสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนผมได้ที่ @ พี่ศักดิ์ ICT แล้วพบกันนะครับ